ลี่หลิน เนี่ย ไปเหยียบขามันทำไมอ่ะลูก เนี่ยเอาแกล้ง มันกวนนี่หว่า ลูกฉันมันก็ร้ายนี่หว่า เออ ดู เออ ดู เออ ลี่หลิน อย่าเกเรลูก ออกถอยออกไปเลยลี่ลี่หลินน่ะ ไปเกเรได้ยังไงเนี่ย โอ้แสบเหมือนกันนะเนี่ย ลี่หลิน